แต่กระเป๋าพออยู่ใบหนึ่ง
เอาเหรอ
ไม่ใช่กระเป๋าที่ปล่อยอยู่ใบ
ครับ
เอากระเป๋าเงินเนี่ยที่เราอยากได้
แมน
ครั้งแรก
สิบรูด
รวม 9,416
นะฮะดีต่อไปจะเป็นร้อยโต๊ะ
แม่นครับ อันนี้ครั้งแรกลอง test ดูก่อนเทื่อหน้าพี่น้องเขาอาจ พี่น้องเขา พี่น้องมาให้การสนับสนุนเทื่อหน้าเพิ่นอาจสิขยายโต๊ะ
เนี่ยค่ะ
เพื่อจะได้เทร่างปูนใหม่พุ่นล่ะพี่น้อง
เป็นแบบอย่างให้คณะอื่นดู meeting ครั้งแรก เนาะ ไอ้กูแบบ สวัสดีค่ะขับรถเมล์มา น้ำคุณตุ๊ก
เอาคลิปนี้
สิลอยไปบายแก้มเด้อ
ขอบคุณพี่แอดมินนะคะ
เมื่อผัวเอื้อยเธอ เตรียมเจอได้เลยเบบี อย่าเครียดเด้อคนดี เรื่องที่หาวิธีไปพอ ถ้าที่พาอยู่ บอกได้ไหมคะ ที่บ่พอ มาเอื้อยแม่ได้บ่
ลองมาได้
รับรอง น้อง ดีใจและดีใจ ดีใจ